เราไปโดยกันย้อนแสงเนาะคะนั่นนี่
วันชู
ไปด้วยกันนะ
บริการ
เฮ้ยน้ำนี่ล่ะ ไปเอาตู้น้ำให้รถ
แนนคุยกับคุยกับเมียน่ะ เจ๊เจ๊เจ๊เดี๋ยวได้
เอามวนกัน
ทุกคนให้น้ำรถอันนี้ ไปแนนไปไปไป
โอ้ยแต่สีดำ
เอาไม้ไปเก็บขึ้นกับพี่ ไปยายถอน
โหเขาบนางนะ
เปิดเพลงแดนนะจ๊ะ พี่จะเย้าไป
เจ๊จิว จะ อ๋อไปลงที่บ้าน
ไปยายถอน
ไปทางหน้าบ่ทางไปเลย
ไปนั่งข้างหน้าน่ะ
เป้าเป็นเรายังไม่หูจักทาง
รถคันเลือไปแน่ รถสองคันนี้เหรอ
โอ้
มารถเต็นท์เลย
ไป ไปแห่กันแล้วนะบัดนี้ พี่บุญมานะพี่บุญมา
อะไรปอไม่ไปป่ะ
พี่ไปบ่ ฮะ
แดดกันนะ
โอ้แดดจ้ะ
เปิดสิคะเพลงอะเปิด
มีบาร์อยู่สองคนฮันนี่บุญ ด้วยการทำบุญด้วยใจด้วยกายเลยนะบุญเนาะ
ไม่ดังเลยเอ้า เย็น
เอาใจขวัญใจรถไทยสักหนึ่งเพลง ยอมได้เต้นได้พี่เราเอ้ย ฟังไปฟังไปเด้อพี่น้อง อย่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวช่วงนี้ เดี๋ยวให้ทุกท่านช่วยกันโห่ช่วยกันหิ้วสักหนึ่งรอบเดี๋ยวช่วยกันช่วยกันหน่อยนะครับพี่น้องชาวจังหวัดระยองวันนี้ครับผมน่ารักมากๆนะฮะ เสียงดีมากเลยวันนี้ อีกหนึ่งรอบครับผม ฟังชัดมากเลย เอ้า ขอบคุณหลายๆ อารมณ์พัด จะโอน มายกไป นานๆจะมาทีโอ้ยนานๆจะมาทีคนไหนเอดีใส่ไว้
อายุ